สวัสดีครับ หลายคนที่กำลังใช้ยานอนหลับอยู่ในขณะนี้นะครับ หรือมีคนที่ใกล้ตัวคนในครอบครัวกำลังใช้อยู่ ก็คงจะมีความกังวลสงสัยข้อหนึ่งนั่นก็คือว่าถ้าเราใช้ยานอนหลับไปนานๆเนี่ยมันติดไหม กินได้นานแค่ไหน กินแล้วมันจะมีผลต่อร่างกายยังไงบ้าง ก็แล้วก็พยายามจะลองเลิกยานอนหลับ แต่พอเลิกทีไรนะครับ มันก็นอนไม่หลับทุกทีเลย สุดท้ายเครียดมาก ก็เลยต้องกลับไปใช้ยานอนหลับเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้มันจะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราสามารถสร้างยานอนหลับขึ้นมา แล้วมันเป็นยาที่ไม่ติด ไม่ดื้อ กินแล้วผลข้างเคียงน้อย วันนี้ครับผมจะเล่าถึงยากลุ่มหนึ่ง ซึ่งมันเข้าใกล้อุดมคติของเราสุดๆเลย นั่นก็คือยากลุ่มที่เอาไปต้านการทำงานของ Orexin Receptor ชื่อว่า Suvorexant และ Lemborexant นะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องนี้นะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกนะครับ หลายคนเนี่ยพยายามที่จะเลิกยานอนหลับแล้วมันเลิกไม่ได้นะครับ เหตุผลหนึ่งที่มันเลิกยากมากๆก็เพราะว่ายาในกลุ่มยานอนหลับที่เราใช้กันนะส่วนใหญ่นะครับ มันจะทำหน้าที่ในการกดประสาทนะครับ สมองของเราเนี่ยมันจะมีสารที่ทำให้สมองตื่นตัว แล้วก็มีสารที่ทำให้สมองไม่ตื่นตัวนะครับ ยาในกลุ่มยานอนหลับเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ มันจะไปทำให้กระบวนการกดประสาททำงานมากขึ้น กระบวนการกดประสาทที่นี้ทำงานผ่านสารตัวหนึ่งชื่อว่ากาบานะครับ gamma aminobutyric acid นะฮะ การไปกระตุ้นเส้นทางนี้มากๆ มันก็จะทำให้เกิดการกดประสาทและเราก็หลับนะครับ ยาในกลุ่มนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น ตัว lorazepam นะฮะ clonazepam diazepam เป็นต้นนะครับ หรือยาในกลุ่มใกล้เคียงกันก็ในทางต่างประเทศเนี่ยจะเรียกว่ายา Z drug หรือ Z drug นะครับ ตัว Z ของเรานั่นแหละนะฮะ เช่น eszopiclone zolpidem zaleplon พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นยาในกลุ่มที่ใช้ไปนานๆมันก็ติดได้นะครับ ก็เลยมีความกังวล เฮ้ย เราจะทำยังไงดี ทีนี้อย่างที่ผมเคยเล่าครับว่าวิธีที่เราจะเลิกยานอนหลับเนี่ยมันต้องค่อยๆลดทีละน้อย แล้วก็จะต้องมีการมีวินัยในเรื่องของการนอนหลับเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปฟังดูนะฮะ บางคนก็ลองบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเราอย่างนั้นลองกินแมกนีเซียมแทนได้ไหม เพราะแมกนีเซียมบางทีช่วยเรื่องการนอนหลับ แต่คนเหล่านี้ที่กินยานอนหลับมานานๆ กินแมกนีเซียมก็ไม่หลับครับ ไปหายาตัวอื่นมาเช่นสาร ไฟว์ เอช ที ก็ไม่หลับ ลองเมลาโทนินก็ไม่หลับ สุดท้ายก็ต้องกลับไปกินยากลุ่มที่มันอันตรายเหมือนเดิม วันนี้ครับเรามียาในกลุ่มใหม่นะฮะที่ มันสามารถทำให้เราไม่ต้องติดได้ แล้วมันก็ไม่ดื้อด้วยคำว่าดื้อในที่นี้หมายความว่าคุณกินยาขนาดเท่าเดิมอ่ะมันไม่หลับอีกต่อไปแล้ว มันต้องเพิ่มขนาดสูงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ยากลุ่มใหม่นี้ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ การค้นพบยาในกลุ่มนี้เนี่ย มันเริ่มมาจากตอนที่เราค้นพบโรคลมหลับหรือ narcolepsy นะครับ narcolepsy เนี่ยมันจะมีสองชนิดนะครับ ในชนิดที่หนึ่งเนี่ยมันเกิดจากว่าสมองของเราไม่สามารถที่จะสร้างสารตัวหนึ่งได้ ชื่อว่า orexin นะครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า hypocretin คือการที่มันมีสองชื่อ เพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์สองคนนะค้นพบไอสารตัวนี้ในเวลาใกล้เคียงกัน แล้วก็ต่างคนก็ต่างตั้งชื่อตามสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ คือ orexin เนี่ย มันมาจากคำว่า oral ก็คือปากนะครับ มันหมายความว่าสาร orexin เนี่ยจะไปกระตุ้นความอยากอาหาร ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะ ถ้าเราตื่นมาตอนเช้าเรามี orexin เยอะๆ มันก็จะทำให้เราไปหาอาหาร อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ แต่นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งตั้งชื่อว่า hypocretin นะครับ ซึ่งมันแปลว่า เขาตั้งชื่อตามบริเวณที่สร้างสารตัวนี้ออกมา นั่นก็คือสมองส่วนที่เราเรียกว่าไฮโปทาลามัสนะครับ ไฮโปทาลามัสมันมีหลายส่วน แต่ส่วนที่สร้างเนี่ยคือส่วนด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง หรือที่เราเรียกว่า lateral hypothalamus กับ posterior hypothalamus นะครับ สารตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้สมองเราตื่นตัวและหิว นะครับ ไปอยากไปหาอาหาร ยาในกลุ่มนี้นะครับ เขาก็ไปลอง เฮ้ ถ้าเกิดว่าเราทำยาที่มันไปต่อต้านพวกนี้คนพวกนี้ก็จะหลับได้ดี คือ เขาก็เลียนแบบในคนที่เขาเป็นโรคลมหลับนะครับ narcolepsy นี่แหละ ว่าเฮ้ยเขามีปัญหาตรงนี้แล้วทำไมมันง่วงผิดปกติ เราอาจจะใช้ประโยชน์ตรงนี้บ้างก็ได้ทำให้เขามาแล้วกินยาตรงนี้แล้วหลับนะครับ ทีนี้ ยาตัวนี้เนี่ยทำออกมารุ่นแรกก็คือยาชื่อว่า Suvorexant นะครับ ทาง เอฟ ดี เอ อเมริกาเนี่ยเขาอนุมัติให้ใช้ยาตัวนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นยากลุ่มใหม่ในตอนนั้นเลยนะครับ แล้วมันก็สามารถทำให้คนหลับได้เร็ว หลับได้นาน แล้วก็ไม่ติดด้วย นะครับ แต่ปัญหาของมันก็คือว่า มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ บางคนใช้แล้วก็ไม่ค่อยหลับนะครับ ก็เลยมีการสังเคราะห์อีกตัวนึงขึ้นมาในตอนนี้ ชื่อว่า Lemborexant นะครับ ทำงานเหมือนกัน แต่มันมีฤทธิ์ที่แรงกว่า แล้วก็ออกมาในปี สองพันสิบเก้า ให้ใช้ที่อเมริกานะฮะ โดยยาตัวนี้เนี่ยมันจะไปจับกับตัวรับอยู่สองตัวนะครับนะ ตัวหนึ่งจะชื่อว่า Orexin A อีกตัวหนึ่งคือ Orexin B นะครับอ่าไปจับกับตัวรับพวกนี้เขาจะมีชื่อเล่น ของยาในกลุ่มนี้ว่าชื่อว่า Dora ไม่ใช่ Doraemon นะครับ Dora D O R A นะครับ Dual Orexin Receptor in Antagonist หรือ Inhibitor นะครับ ก็คือมันไปจับแล้วมันก็ยับยั้ง พูดง่ายๆคือถ้าเป็นยาในกลุ่มเก่าเนี่ยมันไปกดประสาทนะครับ แต่ยาในกลุ่ม Dora เนี่ยมันไม่ได้กดประสาทแต่อย่างใดเลยนะครับ มันไปยับยั้งกระบวนการ กระตุ้นประสาท ยับยั้งกระบวนการกระตุ้น ก็เหมือนกับถ้าเกิดคุณขับรถเนี่ยคุณเหยียบเบรก มันคือการไป กด รถไม่ให้วิ่ง แต่ยาในกลุ่มใหม่เนี่ยมันเหมือนคุณไม่เหยียบคันเร่งอะครับ รถมันจะไม่เร่ง นะก็ประมาณนั้นนี่คือวิธีในการ ทำงานของยาในกลุ่มนี้นะครับ ทีนี้แล้วเนี่ย ยา Lemborexant เนี่ยนะครับ มันใช้ได้ผลคือบางทีเนี่ยบางคนมีปัญหาในในแง่ของถ้าเราลงไปนอนแล้วเนี่ยมันหลับยากมากเลยแต่พอหลับแล้วหลับเลย กับบางคนคือหลับง่ายนะแต่ตื่นกลางคืนบ่อย บางคนเนี่ยคือทั้งคู่เลยนอนก็หลับยากหลับไปแล้วก็ตื่นง่ายอีกต่างหาก แล้วยาหลายๆตัวเนี่ยเวลาถ้าเป็นยาสมัยก่อนเราก็ต้องพิจารณาว่าคนเราเนี่ยหลับยากหรือหลับแล้วตื่นบ่อยหรือมันทั้งคู่เราก็ต้องเลือกยาให้เหมาะสมกับปัญหาเรื่องของการนอนหลับของเราด้วย แต่ยาในกลุ่มเนี่ยโดรามันแก้ทั้งสองปัญหาพร้อมกันเลยครับ นะฮะ ผมจะเน้นเรื่องของยา Lemborexant มากกว่าหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นยาตัวใหม่แล้วก็มันมี วิธีใช้ที่เราจำเป็นจะต้องทราบนะครับ อย่างไรก็ตามนะผมต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนยามันดูจะเหมือนจะ perfect ใช่ไหม เหมือนจะมีข้อดีทุกอย่างเหมือนตามอุดมคติแก้ไขการนอนหลับตั้งแต่นอนยากนอนแล้วตื่นบ่อยสามารถทำได้นะครับกินปุ๊บเนี่ยก็หลับยาวเลยเจ็ดชั่วโมงสบายๆนะฮะแล้วมันก็ไม่ติดด้วย ไม่ดื้ออีกต่างหากดูเหมือนจะดีทุกอย่าง เปล่าครับ มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะฮะยาในกลุ่มโดราตัวนี้เนี่ยนะครับคือเราต้องระวังในคนที่มีประวัติหลายๆอย่างอย่างแรกก็คือคนสูงอายุครับ นะคนสูงอายุพวกนี้จะเกิดผลข้างเคียงบางอย่างได้เราจะเรียกผลข้างเคียงนี้ว่า R E M Sleep Behavior Disorder นะครับคือจะมีพฤติกรรมประหลาด เวลาที่เราใช้ยาตัวนี้ไปแล้วคนไข้จะจำไม่ได้เช่นอะไร เช่น กินยาไปแล้วอยู่ๆตื่นมาไปเดิน เดินเดินเดิน อยู่ๆตื่นมาไปขับรถ อยู่ๆตื่นมาโทรศัพท์ไปหาเพื่อน หรือไปมีเพศสัมพันธ์กับใครนี่มันเป็นอย่างนี้เลยมันประหลาดขนาดนี้นะครับ แล้วตื่นมาตอนเช้าไม่รู้ด้วยว่าเมื่อคืนทำอะไรไป อันนี้ในคนแก่จะเจอเยอะนะครับ และในบางคนเนี่ยจะมีความฝันที่มันผิดปกติ นะผิดปกติยังไงคือจำได้แม่นเลยว่าเมื่อคืนฝันอะไรแล้วก็ตกใจนะครับฝันเหมือนว่าวิ่งมาทั้งคืนแล้วมันเหนื่อย อ่าอันนี้เรียกว่า vivid dream นะครับจำได้แม่นเลยแล้วก็รู้สึกเหมือนมันฝันฝันแล้วทำให้เรานอนไม่พอนะครับมันสามารถเป็นอย่างนี้ได้ในคนที่อายุเยอะๆก็ต้องระวังไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเป็นนะครับแต่ว่าเวลาที่เราใช้จะต้องมีการตรวจให้แน่ใจก่อนว่าเฮ้ยคนไข้โอเคนะแล้วถ้าเราจะใช้ในคนอายุเยอะต้องเริ่มขนาดน้อยๆก่อนแล้วก็มีการเตือนคนไข้ไว้ก่อนว่าถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยต้องรีบกลับมาหาหมอโดยด่วนเพราะว่ามันต้องหยุดยานะครับไม่งั้นจะแย่ไปกว่าเดิมได้นะครับแต่มันเกิดไม่บ่อยนะ คือตรงนี้ต้องต้องทราบไว้หน่อยนะฮะ ปัญหาอย่างอื่นที่เกิดขึ้นได้ คล้ายโรคลมหลับ narcolepsy narcolepsy อาการเป็นไงนะครับ narcolepsy หรือโรคลมหลับจริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วนะตั้งประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับโดยอาการของโรคลมหลับเนี่ยมันมีหลายอย่างเราก็คือกลางวันเนี่ยอยู่ๆจะง่วงนะครับง่วงมากเลยยังไงก็ต้องนอนนะครับแล้วมีอาการรู้สึกอ่อนแรงไปกระทันหันที่เราเรียกว่า cataplexy เหมือนเวลามีใครมาเล่าเรื่องตลกแล้วก็อ่อนแรงลงไปกองอยู่กับพื้นเลยทั้งๆที่สติสตางค์ของเรายังดีอยู่นะครับในช่วงเวลาก่อนนอนเนี่ยบางทีจะมีผีอำจะมีการหลอนนะครับหรือว่าช่วงตื่นนอนก็เป็นได้ถ้าช่วงก่อนนอนเนี่ยเราจะเรียกว่า hypnagogic ถ้าช่วงตื่นนอน hypnopompic hallucination คือมันหลอนมันเหมือนจะเรานอนนิ่งๆแล้วขยับตัวไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยคืออาการในกลุ่มที่เป็นลมหลับหรือ narcolepsy ดังนั้นคนที่เป็น narcolepsy เขามีปัญหาเรื่อง orexin อยู่แล้วเขาห้ามกินยากลุ่มนี้ครับห้ามกินนะฮะไม่งั้นยิ่งเป็นนะฮะแล้วก็ยาในกลุ่มนี้ในทางทฤษฎีนะครับมันก็อาจจะทำให้คนเป็นแบบนี้ได้นะครับแต่มันไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นั้นเราก็ต้องมีข้อควรระวังในคนที่เป็นโรคนี้คนที่เป็นโรคทางเดินหายใจต่างๆก็ต้องระวังเพราะว่ายาอาจจะไปกดการทำงานของทางเดินหายใจเช่นคุณมีโรคปอดอยู่นะครับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับโรคพังผืดปอดนะครับหรือโรคหยุดหายใจในขณะหลับนะฮะมันจะทำให้มันแย่ลงได้นะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะใช้ยาพวกนี้ต้องมีการตรวจให้แน่ใจก่อนว่าคุณไม่ได้เป็นโรคลมหลับไม่ได้เป็นโรคหยุดหายใจในขณะหลับไม่ได้มีโรคปอดหรืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือโรคทางจิตเวชไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าวิตกกังวลนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะบางคนที่มีโรคทางด้านจิตเวชเนี่ยถ้ากินยาตัวนี้เข้าไปนะอาการอาจจะแย่ลงบางคนอาจจะซึมเศร้ามากขึ้นบางคนอาจจะแม้แต่คิดจบชีวิตตัวเองดังนั้นคนไหนที่ยังรักษาโรคซึมเศร้าได้ไม่ดีรักษาโรควิตกกังวลไม่ได้เราไม่ให้ใช้ยาตัวนี้นะครับต้องเตือนอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนที่เป็นโรควิตกกังวลคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามันมักจะนอนไม่หลับด้วยบางคนนอนไม่หลับก็จะไปหายานอนหลับมาแต่ยาตัวนี้เป็นยานอนหลับที่คนพวกนี้กินไม่ได้ครับถ้ากินไปอาจจะเกิดปัญหาและที่สำคัญมันจะเกิดปัญหาตอนไหนก็ได้เลยไม่จำเป็นว่าคุณกินไปแล้วหนึ่งเม็ดมันจะเกิดปัญหาวันนี้มันอาจจะผ่านไปอีกเดือนสองเดือนแล้วค่อยเกิดปัญหาก็ได้นะฮะถึงแม้ว่าคุณจะกินมาสามเดือนไอเดือนที่สามคุณจะเกิดปัญหาแบบอยู่ๆอยากจบชีวิตตัวเองเกิดความซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้นตอนนั้นก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องกินในอาทิตย์แรกแล้วเกิดอาการตั้งแต่อาทิตย์แรกดังนั้นเราต้องทราบในจุดนี้ด้วยนะครับอ่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันเป็นข้อเสียยาในกลุ่ม Lemborexant หรือ Dora พวกนี้นะครับเราจะให้คนอายุสิบแปดปีขึ้นไปเท่านั้นเราจะไม่ให้ในคนอายุน้อยกว่านั้นคนท้องและให้นมบุตรก็ไม่ควรนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาต่อลูกได้ อีกอย่างหนึ่งยาในกลุ่ม Lemborexant เนี่ยมันเป็นยาที่ต้องขับผ่านทางตับ ดังนั้นเนี่ยยาหลายๆตัวที่มีความจำเป็นจะต้องใช้เอนไซม์ตับในการจัดการมันนะครับ กินคู่กับยา Lemborexant ก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ เช่นยาจิตเวชชื่อชื่อ bupropion นะครับ ตัวนี้ก็จะมีปัญหาได้ เพราะยา bupropion เนี่ยเราใช้ในการเลิกบุหรี่ด้วยนะฮะ ใช้ในคนที่เป็นโรคในกลุ่ม วิตกกังวลมากๆ ก็เราก็ใช้ยาตัวนี้ แต่ว่าถ้าใช้ยาตัวนี้อยู่เนี่ยมันต้องระวังเวลาที่เราจะกินคู่กับยากลุ่ม Lemborexant ตัวนี้นะครับ ต้องระวังมากๆนะฮะ ยาในกลุ่มยาต้านเชื้อรา ยากันชักอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องระวังนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณหมอที่เขาดูอยู่เขาจะเป็นคนพิจารณาว่าเราใช้ยาในกลุ่มนี้ได้ไหม เพราะว่ามันจะมีผลต่อยาตัวอื่น ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ถ้ามีหมอเข้ามาดูเนี่ยส่วนใหญ่ยาที่มันเป็น ซี วาย พี ทรี เอ โฟร์ inhibitor กับ ซี วาย พี ทรี เอ โฟร์ inducer พวกเนี้ยมันมักจะมีปัญหาต้องเช็คก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกินแล้วเอ้ยอาจจะเกิดเรื่องขึ้นมาได้นะครับ คนที่เป็นโรคตับไม่ควรกิน คนที่เป็นโรคไตกินได้ไหม ได้ครับ ยาไม่ได้ขับทางไตไม่มีปัญหา แตกต่างจากยาสมัยก่อน ยาในกลุ่มเบนโซไดอะซีปีน ยานอนหลับเช่น ตัว หลายๆตัวทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคลนาซีแพม ลอราซีแพม พวกนี้มันในคนที่เป็นโรคไตถ้ากินเข้าไปขนาดสูงมันจะอาการแย่ได้นะครับอ่าตอนนี้เราพอรู้แล้วว่ามันก็มีผลเสียของมันเหมือนกัน แล้วก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน แล้วถ้าเราจะใช้อ่ะ ทำยังไง อันเนี้ยสมมุติว่าเราตรวจมาเรียบร้อยแล้ว ตรวจกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วว่าโอเคเราไม่มีข้อห้ามอะไรเราปรับยาได้แล้ว เราก็จะเริ่มยา เราเริ่มยังไง เราจะเริ่มขนาดต่ำก่อนนั่นก็คือ ห้า มิลลิกรัมครับ และแนะนำว่าให้กินตอนท้องว่าง ไม่ใช่กินหลังอาหารเย็น การที่คุณกินหลังอาหารเย็นมันจะทำให้ยาออกฤทธิ์ช้าครับ ดังนั้นเนี่ยควรจะให้ท้องว่างประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วกินก็คือกินก่อนนอน ทีนี้เวลากินเนี่ยนะครับ คุณเผื่อเวลาไว้เลยว่ามันจะหลับอย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าคุณมีความจำเป็นจะต้องตื่นภายใน ห้า ชั่วโมงอย่างเงี้ย อย่ากินยาตัวนี้ เพราะว่าถ้าคุณตื่นขึ้นมาตอน ห้า ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมงแล้วล่ะก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับ มันจะแฮง แฮงในที่นี้ไม่ใช่ว่างัวเงีย เพลียนะครับ มันจะมากกว่านั้นอีกก็คือการตัดสินใจของคุณน่ะมันจะผิดพลาดไปหมดเลยนะครับ สมาธิก็จะไม่มีคุยกับใครก็จะเหมือนเหมือนคนเมาไม่รู้เรื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะกินต้องมั่นใจว่ามันนอนได้เจ็ดชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินที่อยู่บ้านไฟไหม้แล้วตื่นขึ้นมาตอนหกชั่วโมงเนี่ย วันนั้นเนี่ยคุณต้องระวังให้ดี อาจจะต้องอยู่กับคนอื่นเพื่อที่จะให้เขาดูแลคุณให้แน่ใจว่าไม่ไปทำอะไรแปลกๆ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าต้องเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจใหญ่ๆ เซ็นเช็คเซ็นอะไรเงี้ย อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่ายามันยังมีฤทธิ์อยู่ในร่างกายของคุณอยู่นะครับ ถ้ามันใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันไม่ได้ผลเดี๋ยวคุณหมอเขาจะเพิ่มเองเป็น สิบ มิลลิกรัม ซึ่ง สิบ มิลลิกรัมถือเป็นขนาดสูงที่สุดของ Lemborexant แล้วห้ามกินเกินนี้เด็ดขาด นะครับ ห้ามกินเกินนี้ ถ้ากินถึง สิบ มิลลิกรัมแล้วไม่หลับเนี่ยต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วครับ ไม่ใช่เป็นการเพิ่มยานะครับ ไม่ฉะนั้นจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมามากมาย มันไม่ใช่การหลับอย่างเดียวแล้วแหละ มันจะเกิดผลข้างเคียงอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไป ยิ่งกินเยอะ ยิ่งเจอผลข้างเคียงเยอะ คุณอาจจะมีภาวะหลอน ตอนเวลาก่อนนอนเป็นผีอำนะครับ หรือว่าฝันโหชัดเจนมาก โรคทางด้านจิตเวชกำเริบขึ้นมา หรือคุณอาจจะกลางคืนตื่นมาแล้วก็ออกไปสตาร์ทรถขับไปไหนก็ไม่รู้ตื่นมาอีกทีอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ มันเป็นอย่างนี้ได้นะฮะ ต้องระวังให้ดีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ทุกคนที่จะใช้ยาตัวนี้ควรทราบ และอีกอย่างหนึ่งคำถามยอดฮิตเลย มันกี่บาท เออ ต้องบอกว่ายาตัวนี้แพง ผมไม่แน่ใจที่ประเทศไทยนะครับ แต่ที่อเมริกาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณกิน สิบ มิลลิกรัม วันละเม็ด แล้วกินทุกวันนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ อ่า เกือบ สี่ร้อย เหรียญ นะครับ ก็ ก็หมื่นกว่าบาทต่อเดือนนะครับ นี่คือกินทุกวันนะ อ่า หมื่นกว่าบาทนะครับ แต่แน่นอนเราไม่ได้กินทุกวัน เราจะกินเฉพาะวันที่นอนไม่หลับจริงๆนั่นแหละ ถึงจะดีนะครับ เพราะว่ายานอนหลับเราไม่ต้องการให้กินนานๆ และโชคดีที่ว่ายาตัวนี้มันไม่ติด แล้วมันก็ไม่ดื้อ เพราะว่าการทำงานของมันน่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการกดประสาท แต่มันเกี่ยวข้องกับการไปยับยั้งการกระตุ้นประสาทผ่านทางออเร็กซินนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังจำได้ว่าตอนแรกผมพูดว่าออเร็กซินชื่อมันมาอย่างไง ชื่อของมันก็คือ หิวใช่ไหมมันทำให้เราหิวเรากิน เฮ้ย ยาตัวนี้มันไปกดออเร็กซินนี่หว่า มันทำให้เราอิ่มหรือเปล่า เราผอมลงได้ไหม เออ มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอดับฝันของพวกคุณนะครับว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ เออ มันไม่เป็นเช่นนั้น อันนี้คือมีงานวิจัยในเรื่องของออเร็กซิน แล้วก็ตามดูคนที่เขากินไปนานๆ สามเดือน สี่เดือนเนี่ย ติดต่อกันทุกวันเลย ปรากฏว่าน้ำหนักไม่เปลี่ยนแปลงเลยสักคน ไม่มีใครที่ เอ่อ น้ำหนักลด นะครับ ไม่มีนะ แล้วถ้าเราจะอธิบายก็คือว่าปกตินะครับ ในตอนนอนของเราเนี่ย กลางคืนออเร็กซินของเรามันจะต้องลดลง เพราะว่าพฤติกรรมมนุษย์นะครับ มันไม่ควรจะตื่นมากินอาหารกลางคืน แล้วมันควรจะหลับได้แล้ว ฮอร์โมนอะไรสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นประสาทให้ตื่นตัวเนี่ยมันควรจะลดน้อยลง ซึ่งร่างกายของเราก็เป็นเช่นนั้นนะครับ ทีนี้การที่เราไปยับยั้งมันเนี่ย ให้มันหายไปเลยในเวลากลางคืนเนี่ย ก็ดีแล้วไม่แปลกใจอะไรนะครับ คุณไปกดการกระตุ้น กดความหิว มันก็หลับทั้งคืน มันก็ไม่ มันก็ไม่ตื่นมากินอะไรตอนนั้น แต่ตอนเช้ายาหมดฤทธิ์ นะครับ ตอนเช้ายาหมดฤทธิ์ ออเร็กซินทำหน้าที่ได้เหมือนเดิม มันก็ทำให้คุณกินเหมือนเดิม แล้วมันจะไม่มีภาวะที่เราเรียกว่า rebound หมายความว่าพอเราหยุดยาปุ๊บ โอ้โห ออเร็กซินมันเด้งขึ้นสูงขนาดเนี้ย มันทำให้โอ้โหกินแหลกเลยหรือเปล่า หรือว่าเราจะ โอ้โห ตื่นตัวแหลกลานเลยหรือเปล่าหลังจากเราหยุดยาอ่าเราไม่เจอภาวะเช่นนั้นนะครับแต่แน่นอนบางคนอาจจะเป็นบ้างนะครับในที่ผมเคยเจอมาทั้งหมดคนที่ใช้ Lemborexant แล้วก็บอกว่าเวลาที่กินมานานๆแล้วเนี่ยเป็นเดือนแล้วมันหยุดทีเดียวเนี่ยบางคนนอนไม่หลับแต่มันจะเป็นอยู่แค่วันสองวันแล้วมันหาย มันจะแตกต่างจากเบนโซไดซีปีนหรือว่ายากลุ่มที่เรียกว่า Z-drug พวกนั้นน่ะคือพวกนั้นพอเราหยุดทันทีปุ๊บเนี่ยนอนไม่หลับหลายคืนแล้วบางทีเป็นอาทิตย์นะ นะครับ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะ งั้นวันนี้ผมก็มาเล่าให้เราฟังเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่ายาในกลุ่มนี้มันเป็นยาในกลุ่มใหม่แล้วก็เวลาที่เราฟังทางบริษัทยาเนี่ยแน่นอนว่าโฆษณาแต่สิ่งที่ดีทุกอย่าง ดีทุกอย่างเลยนะฮะโอ้มันไม่ติดมันไม่ดื้อมันกินระยะยาวแล้วมันก็ไม่ได้มีผลต่อการกดระบบประสาทดังนั้นความคิดทุกอย่างมันน่าจะโอเคนะครับอ่าแล้วมันก็ไม่ทำให้น้ำหนักเราเปลี่ยนแปลงไม่อ้วนไม่ผอมไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผลการใช้งานดี แต่คุณอย่าลืมครับยาทุกชนิดมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อจำกัดข้อเสียของมันอย่างที่ผมได้เล่าในวันนี้ และไอ้ข้อเสียพวกนี้นะฮะบอกเลยครับว่าที่กล่องยาที่ฉลากยามันมีครับแต่มันจะมีสักกี่คนไปอ่าน อันนี้คือทาง เอฟ ดี เอ อเมริกาเขากำหนดมาว่าต้องเขียนไว้เสมอ มันก็เลยต้องอยู่ในนั้นส่วนใครจะไปพูดโฆษณาอะไรเนี่ยคืออาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับหรือบางทีเขาก็ไม่ได้บอกเราดังนั้นเรามีหน้าที่ทราบนะ เหมือนกับเวลาที่เราไปกินอาหารเสริมสมุนไพรต่างๆนะครับ เเราฟังแต่ข้อดีแต่จริงๆข้อเสียมันก็มีนะครับขึ้นอยู่ว่าเขาจะบอกคุณหรือเปล่า บางทีที่ฉลากไม่ได้เขียนไว้หรือเขียนไว้คุณไปเห็นโอ้โอเคเขียนไว้ก็อ่านแล้วก็จะเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อกับคนอื่นที่เขาอยู่ๆเอาเป็นเม็ดแคปซูลแล้วใส่อะไรมาอย่างนั้นเขาบอกว่าเออตัวนี้เนี่ยมันเป็นสมุนไพรนะกินแล้วดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วมันไม่ได้เขียนอะไรมาให้ ไม่มีข้อเสียติดมาคุณจะไปรู้ได้ไงมันไม่มีข้อเสียในเมื่อไม่มีการควบคุมไม่มีการแจ้งที่ชัดเจน แล้วการที่จะไปบอกว่ายากลุ่มของหมอเนี่ยนะครับยาปัจจุบันมันเป็นยาเคมี มีข้อเสียเนี่ยเต็มไปหมดเห็นไหมเนี่ยในกระดาษเยอะแยะไปหมด ยากลุ่มสมุนไพรยาพื้นบ้านก็มีปัญหานั้นครับแต่เขาไม่บอกคุณเท่านั้นเองนะฮะโอเควันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับตอนท้ายก็มีบ่นนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนรู้จักยาในกลุ่มนี้คือ Lemborexant แล้วก็ Suvorexant นะครับ Lemborexant ออกฤทธิ์จะแรงกว่า Suvorexant หน่อยนะครับแต่แน่ก่อนแน่นอนนะครับว่าราคายาก็ แพงกว่าเช่นกันนะครับโอเควันนี้ให้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ